อื้อหือ
อืม อื
เป็นอะไรมื้อนี้
ม
นี่ เป็นเอิกปูที่เราแกะแล้ว เราก็สิล้างเนาะ อันนั้นเป็นอ่อง
อ่องที่มีมันนะคะ
นี่ ปูน ยามนี้เนี่ยมันหลายเพิ่นเนาะ
ตัวแม่ตัวผู้มันเหมือนนะคะ อันนี้มันเพิ่นนะคะ
อืม
มีมันไข่ ไม่ใช่ไข่ปูนะคะ มันปู แม่นเลยนะคะ
อืม สิล้างซะก่อนเนาะ เอามันมันออกบ่
มันออกจากอ่องปู เราจะไม่เอาโซนที่เป็นตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะเป็นกระเพาะของกระปูเนาะ
อืม
เราจะทำความสะอาดไปนำเลย ก่อนที่เราจะเอาไปเอ็ด ปิ้งอ่องปูนะคะ
อืม โอ้ มันหลายเนาะ
มันหลายยามนะ มันเพิ่นจะมีเกาะกับบริเวณฝาผนังอันนี้เพิ่นนะคะ
อืม
มันจะหนีบออกเลยตรงนี้
โอ้ มันค่อนข้างหลายตัวนี้ครับ มันปูเป็นมันที่แบบว่าหอมเนาะ
หอมแซ่บ
นี่ครับบ่ได้บ่หลายดอก แล้วก็สิมีส่วนผสมบ่สิเนาะ ให้เป็นใส่แล้วก็เต็มอ่อง ล้างอ่องมันให้สะอาดเนาะ อืม
ส่วนผสมของเรานะคะ นี่คือปัจจัยหลักของปิ้งอ่องปู เราจะใส่ไข่
อา เพื่อเพิ่มปริมาณของมันมัน
เพราะว่ามันเพิ่นน้อยอยู่แล้วเนาะ
อืม แล้วก็ใส่ผงปรุงรส
ใส่ผง อืม อู้มันขนาดเลย
สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หนีบหนีบเลยนะคะ อืม อ่องกระจนไหม้หมดบ่
อืม
หอมบ่
หอมหอม หอมมันปูเลย
เป็นไง เป็นตาแซ่บบ่
เป็นตาแซ่บแรง
อืม
อื้อฮือ
อืมได้อ่องมันมานำ ปาด หลุดออกมาหมดเลยเด้อเฮ้ยรอบนี้
อืม
ดู คันมาคือมักนัวๆกะ
ปรุงเอา นัว ๆ
แม่น
อืม นี่
จะแซ่บคัก
โอ้
อืมอื
เป็นอะไรมื้อนี้
มอืม
รอบที่สองแล้วครับ เนาะ
ยังแซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าแม่นบ่
แม่นหอม
อืม สุดยอดมาเด้อสู่สุผู้คน
อืม ดู
อืม
อืม
อือฮึ
แซ่บๆ
แซ่บๆเนาะ